รุ่นนี้นานๆเข้ามากันทีนะคะ Toyota vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 ราคาขาย 409,000 บาทเท่านั้น คันนี้ไมล์ใช้ไม่ถึง 100,000 นะคะ เพียง 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ สีขาวนานๆเข้ามากันทีโดยเฉพาะรุ่น High นะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ ใครชอบนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ 84 งวดผ่อนอยู่ที่ 7,000 เท่านั้น ได้พวงมาลัยแบบ multifunction เบาะหนังนะคะ จอ touch screen มีกล้องถอยกันแล้วนะ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มี light guiding มี daytime มาให้แล้ว ใครชอบคันนี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมในคลิปเต็มกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับ vios มือสองตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นานๆเข้ามากันทีนะ 6 เดือนนี่จะเจอสักหนึ่งคันนะคะ คันนี้จะเป็น vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 นะคะ คันนี้สีขาวสวยๆเลย สไตล์สปอร์ตเท่ๆนะหล่อๆกันเลยนะคะ แบบนี้นานๆเข้ามากันทีนะ ไมล์ใช้น้อยมากๆนะคะ อยู่ที่ 71,000 กิโลเมตรนะคะ ราคาขาย 409,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถปี 2019 นะ รุ่น High ตัวท็อปสุดกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% นะคะ 48 งวด ใครสนใจนะคะ มาดูตัวจริงได้นะคะ ตอนนี้ตักอยู่ที่ เพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เขตมีนบุรีนะ วันนี้พามาชมคันนี้กันเลย เห็นสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ โครงสร้างเดิมกันเลยนะคะ ไมล์แท้กันเลยนะ เป็นรถปลดประจำการสำนักงานนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะกันเลยนะไปดูคันนี้กัน คันนี้เป็นตัว High นะคะ Toyota vios 1.5 รุ่น High นะ คันนี้มาพร้อมกับดูกันชนหน้ากันเลยนะคะ สีดำแบบ piano black สีเป็นตารางตาข่ายแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบ โปรเจคเตอร์นะคะ โปรเจคเตอร์มี light guiding นะคะ ตรงนี้ด้วย มี daytime LED แบบนี้เลย สภาพสวยๆแบบนี้เลย ตัว High ไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะคะ นานๆเข้ามากันทีนะ สีขาวสีหายาก สีขาว สีดำ สีเทาดำ สีหายากกันเลยนะคะ คันนี้เข้ามาไมล์ไม่ถึงแสน รถปี 2019 เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ 84 งวดอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะ ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับกันสาดนะคะ ทั้ง 4 ด้านนะ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่จับประตูเป็นสีโครเมียมนะคะ ทั้ง 4 ด้านนะ กระจกหน้าเป็นกระจกแท้นะคะ กระจก Toyota Acoustic Glass นะคะ เป็นกระจกซับเสียงกันเสียงนะคะ จะมีอยู่ใน Toyota vios ตัวท็อปนะคะ กระจกบานคู่น่าจะเป็นกระจกแบบ auto alarm นะคะ เป็นกระจกแบบกันขโมยนะ ให้ลูกค้าดูกันเลยนะคะ ใครชอบ vios กำลังมองหารถไว้ใช้งานใช้ในครอบครัว คันนี้สวยๆกันเลยมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กของ vios เลยนะ ขนาดยางนะคะ ขนาดล้อแม็กเป็นขนาด 16 นะคะ ตัวนี้เป็นยางปี 2019 นะคะ เป็นยางตัวเดียวกับรถนะ ถ้าลูกค้ามาซื้อคันนี้นะคะ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นานๆเข้ามากันทีนะคะ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ โครงสร้างไม่มีตัดต่อนะคะพลิกคว่ำมาเป็นโครงสร้างบางเดิมนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีคิ้วโครเมียมยาวตลอดทั้งเส้นเลย จะมีในแค่ตัวไฮเท่านั้นนะคะ ได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะ 9กไก่สบฤษี6865 กทมนะคะ คันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหรือเซ็นเซอร์มาพร้อมกันในรุ่นนี้เลย ตัวไฮเท่านั้น กระจกเป็นกระจกแท้เดิมทั้งคันนะ รับประกันคุณภาพลงในสัญญาซื้อขายให้แน่นอน ซื้อรถที่เพชรยนต์ มั่นใจได้เลย ไปดูในส่วนของด้านในกัน คันนี้จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคันนี้ ได้เบาะหนังสีดำตะเข็บสีแดงสวยๆแบบนี้เลย ด้านหน้าไม่ต้องตกใจนะคะ ด้านหน้าตรงนี้เบาะแล้วเอาไปปรับสภาพนะคะ เก็บความเรียบร้อยให้พร้อมขายนะ แต่สภาพจะเป็นแบบนี้เลย เบาะดำด้ายแดงแบบนี้นะคะ ที่จับประตูตรงนี้นะคะ เป็นสีดำแบบ piano black นะ สีดำเงาแบบนี้นะคะ ให้ดูโครงสร้างการโครงสร้างสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ซื้อรถกับเรามั่นใจได้เลยนะ ตอนนี้ดอกเบี้ยถูกนะคะ อยู่ที่ 2.79% 48 งวด ดูตัวโครงสร้างการแกะให้ดูกันแบบนี้เลย ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ คันนี้นานๆมาทีนะ ติดต่อตักมาได้นะคะที่เบอร์ 065-916-9359 นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้เลยนะ ให้ดูโครงสร้างกันชัดๆเลยนะคะ ดูขอบประตูนะ ตัวนี้ประตูหลังมีล็อกเด็กด้วยนะคะ เวลาเด็กนั่งนะ ถ้าเปิดเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัวนี้ประตูจะเปิดไม่ได้จากข้างในแต่เปิดได้จากด้านนอกนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ไปดูในส่วนด้านหน้ากันค่ะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู ดูกันชัดๆเลยค่ะ ไมล์อยู่ที่ 71,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะนะคะ ตรงนี้นะคะมาพร้อมกับอาจจะเป็นตัดขอบด้วยสีแดงนะ เพราะว่าตรงคันนี้เป็นสไตล์สปอร์ตนะคะ ลูกค้า เป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะ ช่องแอร์นะคะ แอร์ระบบอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมกับเกียร์นะคะ CVT นะ ระบบ 7 สปีดนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบหนังนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 2 ลูกคู่หน้านะ ฝั่งนี้ก็เป็นสีดำ Piano Black เหมือนกันนะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ตัวล็อกกระจกนะ ดูโครงสร้างกันเลย โครงสร้างสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะคะ ผ่อนตกเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นนะ เป็นระบบ Engine Start แล้วนะคะคันนี้ กุญแจนะคะ กุญแจเป็นระบบ Smart Key นะคะ เป็นระบบ Smart Keyless นะคะ กดจากตรงนี้ได้เลยนะ ระบบตัวล็อกนะคะ เดี๋ยวให้ดูกุญแจกัน กุญแจจะเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถเปิดฝากระโปรงได้นะคะ จากกุญแจ แบบนี้เลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะตรงนี้เดี๋ยวเราไปปรับสภาพมาให้นะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนโครงสร้างตรงนี้กัน แกะยากนิดนึงนะคะ รถสวยๆเดิมๆกันเลย เม็ดอาร์คสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะ ซื้อรถกับเรามั่นใจได้เลยนะ ตัวนี้เป็น vios 1.5 รุ่น High ปี 2019 นะคะ ราคาขาย 409,000 บาทเท่านั้นนะ ให้ดูใบสคบกันเลย รถปี 2019 นะคะ ไมล์ 71,000 เท่านั้นนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลยนะ ให้ดูโครงสร้างนะคะ เสาบีชัดๆกันเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อรถกับที่เรานะคะ ตัวนี้นะคะประหยัดน้ำมันนะคะ วิ่งในเมืองอยู่ที่อัตราความเร็วนะ อยู่ที่ประมาณ 15-20 กิโลลิตรนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันพาไปดูว่าด้านท้ายโครงสร้างเดิมไหมนะคะ ตรงนี้ไฟท้ายได้แบบ LED ด้วยนะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะคะ ชุดสีแนบสนิทกันแบบนี้เลยนะ ได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ เดิม Toyota ขนาด 16 นิ้ว ดูในส่วนของท้ายกัน น็อตสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะ ฝากระโปรงไม่มีบุบยับบูบี้ใดๆนะคะ ได้เดิมจากโรงงาน รถปี 2019 ตัวไฮนานๆเข้ามาทีนะคะ ใครกำลังมองหาอยู่รีบตัดสินใจนะ เห็นคลิปนี้แล้วโทรติดต่อตักมาได้ที่เบอร์ 0659169359 นะคะ ตัวไฮนานๆมากันที ไม่ถึงแสนนะคะ สภาพโครงสร้างสวยเดิมแบบนี้เลยค่ะ ดูด้านท้ายข้างล่างกันค่ะ ล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ แม่แรงอุปกรณ์ใดๆนะคะ อยู่ครบหมดเลยนะ ดูกันเลยค่ะ กันชัดๆกันแบบนี้เลย สีพื้นสนิทนะคะ สีเดียวกันหมดเลยนะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ซื้อรถกับทางเรานะ ตัวนี้นะคะ vios เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เติมน้ำมันได้ถึง E85 เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหน้ากันค่ะ ค่ะมาดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องแล้วก็ฝากระโปรงกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ เครื่องยนต์เป็น Dual VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบนะ อัตราการกินน้ำมัน อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยประมาณ 15-20 กิโลลิตรนะคะ ตัวนี้ถือว่าประหยัดพอๆกับ Eco Car เลยนะ ได้เครื่อง 1.5 ได้ตัวท็อปรุ่น High สีขาวไม่ค่อยเข้ามากันบ่อยๆนะคะ ราคาอยู่ที่ 409,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์อยู่ที่ 71,000 กว่ากิโลเมตรนะ ให้ดูตัวโครงสร้างกันคานหน้านะคะดูคานหน้าตรงนี้เลยนี่อันนี้เรียกว่าคานหน้านะคะ คานหน้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ดูคานหม้อน้ำนะคะ คานหม้อน้ำสีเดิม สีเดียวกันหมดเลยนะคะน็อตตัวสติกเกอร์ต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขยับการหายไปนะ ตัวนี้นะคะ ฟรีดาวน์นะ 84 งวดผ่อนอยู่ประมาณตกเดือนละ 7,000 เท่านั้นนะคะ ดูตะเข็บฝากระโปรงการตะเข็บฝากระโปรงชัดๆ สวยๆ เดิมๆเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ รถไม่มีต้องรอยไม่มีตำหนินะคะ สภาพคันนี้สวยๆเลย ใครกำลังมองหาตัว vios รุ่นท็อปอยู่คันนี้ต้องจัดนะคะซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่ต้องกังวลใจเลยนะ รับประกันลงในสัญญาซื้อขายให้เลย ถ้าตรวจสอบเจอว่ามีชนหนักพลิกคว่ำมา เอามาซื้อ เอามาขายคืนให้ทางร้านได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ย 2.79%เท่านั้นนะ สนใจนะคะ ติดต่อตักมาได้เลยนะที่เบอร์ 065-916-9359 นะคะ ดูตัวเครื่องนะคะ เดิมๆน็อตแนบสนิทแบบนี้เลย ไม่มีร่องรอยการไขการเปลี่ยนเครื่องใหม่นะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ เครื่องสภาพเดิมเลยนะ ลูกค้าซื้อไปนะคะ เข้าเช็คระยะศูนย์ตามกำหนดนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเป็น 10 ปีเลยนะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อตักมาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าเรื่องรถนะคะ อยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวตักส่งรายละเอียดให้เนาะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตักนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปที่ตักมารีวิวรถ vios เข้าใหม่ให้ได้ดูกันอีกนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ นานๆมาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจติดต่อกันมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ